แบบการเจริญอาณาปานสติที่มีผลมากแบบที่หนึ่งพิกุทั้งหลายทำอันเอกอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอนิสงส์ใหญ่ทำอันเอกนั้นคืออะไรเล่าคืออาณาปานสติพิกุทั้งหลายอาณาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลใหญ่มีอนิสงส์ใหญ่พิกุทั้งหลายในกรณีนี้พิกุไปแล้วสู่ป่าหรือคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย,ย,อย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำง,งับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู<_<_่เป็นประจํ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออกเธอย่อมทาการฝึกขัดศึกษา,ว,า,า,ว,า,า,าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกภิกุทั้งหลายอาณาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วอย่างนี้แลย่อมมีผลใหญ่มีอนิสงส์ใหญ่